วันนี้เสนอ เมนูข้าวต้มกุ๊ยนะครับ จุดร้อนๆ เมนูตอนเช้า ใส่ น้ำเดือดแล้วก็ใส่ใบเตยนะครับ ก็ใส่ข้าวส่วนที่เราเตรียมไว้นะครับพอประมาณ แล้วก็คนไปเรื่อยๆสักพักนะครับ ประมาณ สามถึงห้า นาทีนะครับ ได้แล้วเราก็จะเติม เกลือนะครับ เติมเกลือไปหนึ่ง ช้อนชานะครับ คนไปสักพัก แล้วตามด้วย น้ำตาลนิดหน่อยนะครับ หนึ่งช้อนชาเหมือนกัน <coughs> ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ข้าวนี่ก็เป็นข้าวมาจาก ข้าวใหม่นะครับ ข้าวหอมมะลิจาก อำเภอสุวรรณภูมินะครับ จังหวัดร้อยเอ็ด ข้าวกินออกหอมนะครับ ข้าวปลูกเองนะครับ ที่นาข้าวสวยครับ คนไปก็ ต้มไปให้เดือดนะครับ ใช้ไฟประมาณร้อยองศานะครับ ให้เดือดประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ แล้วก็จะได้ข้าวต้มกุ๊ยอร่อยๆทานแล้วครับ